สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ของ Android อีกเช่นเคย น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะก็ขอบคุณสำหรับ Android ด้วยนะคะ ที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะคะ ก็ได้หลายๆคลิปเลยได้หลายคอนเทนต์นะคะสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวลิงไฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้ดีไหมโหดไหมเราจะไม่แบบอวยหรืออะไรต่างๆนะคะ อยู่ที่ความชอบแล้วกันเนาะอยากปั้นก็หามาปั้นได้นะในการหาเศษของเจ้าตัวลิงไฟขั้นแรกตอนแรกๆที่อยากได้มามันต้องใช้เศษของมันเองก่อนนะในการอัพดาวเนี่ยหาดิโต้ระดับ S หรือเศษสีทองมาได้นะคะในการอัพดาวเนาะการหาเศษของเจ้าตัวลิงเนี่ยที่จะได้มาเป็นตัวแรกเนี่ยหาได้จากที่ไหนนะคะก็คือกิจกรรมนี้เลยนะ Anniversary นะคะตรงนี้รูปปราสาทตรงนี้นะคะกดเข้าไปปุ๊บอันนี้เดี๋ยวมันก็จะหมดกิจกรรมแล้วนะเหลืออีกประมาณห้าวันนะถ้านับวันนี้ด้วยห้าวันนั่นเองนะคะใครอยากได้ของไหนของชิ้นไหนก็สามารถแลกกันได้เนาะก็ลิงไฟตัวนี้นะคะนี่แลกได้สามสิบครั้งแต่ละครั้งหนึ่งครั้งเนี่ยจะแลกได้ห้าเศษนะคะสำหรับการแลกนี้เนาะก็ใช้ตั๋วนะคะตั๋วสิบตั๋วแลกได้อ่าสามสิบครั้งสูงสุดสามสิบครั้งนั่นเองนะคะสำหรับลิงไฟนะก็สะสมให้ครบห้าสิบเศษแลกมาได้หนึ่งตัวนั่นเองเนาะท้ายคลิปเราจะให้ดูเอฟเฟกต์ตัวนี้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่มีนะเอาไปพิจารณากันได้ว่าเฮ้ยอยากจะปั้นไหมอะไรยังไงก็ถ้าอยากปั้นก็หาแลกเศษมาปั้นได้เนาะในการอัพดาวนะคะเดี๋ยวพูดถึงการอัพดาวกันก่อนนะการอัพดาวเนี่ยเราก็หาดิโต้นะคะอ่ามาแลกเศษดิโต้ใน arena ตรงนี้ได้เห็นไหมนี่เหรียญ arena มานะคะแลกตรงนี้ได้ใช้ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญนะคะในการแลกดิโต้หนึ่งตัวนั่นเองสามารถอัพดาวเจ้าตัวลิงได้เนาะสำหรับใครอยากปั้นยาวๆนะคะหรือจะใช้เป็นเศษสีทองนะคะกดที่สตางค์นี้กดที่บวกปุ๊บอ่ามันจะมีเศษสีทองตรงนี้อ่าสามารถย่อยได้นะหรือจะใครจะไม่ใช้เศษสีทองจะใช้เป็นดิโต้ก็ได้เนาะก็จะประมาณนี้สำหรับการหาเศษมาอัพดาวเจ้าตัวลิงไฟนั่นเองนะคะเจ้าตัวลิงไฟหรือตัวนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโกคาซารุนะคะตัวล่างเต็มของมันตรงนี้เนาะการอัพดาวตัวนี้ของ ไอ ดี Android เนี่ยอยู่ที่ห้าดาวนะคะแล้วก็เป็นสีม่วงกรอบม่วงบวกสี่นั่นเองเนาะพลังโดยรวมอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสอง นั่นเองอาวุธเขาจะใส่เป็นตัวนี้เลยนะคะเน้น speed ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack นะคะ Attack ในการโจมตีสอง turn นะคะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแล้วก็ trinket มาดู trinket หรือเครื่องประดับกันบ้างนะคะก็อันแรกเนี่ยเขาจะเน้นเป็นพลังโจมตีไปเลยนะ Attack Special Attack Level เจ็ดสิบ นั่นเองนะสำหรับอันที่สองนะคะ เอช พี Level เจ็ดสิบ เขายังไม่อัพดาวเนาะอันที่สามก็จะเป็น Defense เอช พี เจ็ดสิบ นะคะ อันสุดท้ายจะเป็น Special Defense แล้วก็ เอช พี นะคะ แล้วก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของประดับหรือ trinket เนาะเขาจะเน้นโจมตีใส่ดาวให้กับโจมตีก่อนนะคะ อัพเป็น สอง ดาวนั่นเองนะ การปั้นคร่าวๆดูเป็นแนวทางได้นะทุกคนเอาไปปรับใช้กันได้เนาะสำหรับเรื่องของ rune นะคะ rune เขาจะใส่เป็นตัวนี้เลยนะ ก็จะมี cri rate นะคะ เน้น cri แล้วก็อ่า พี วี พี damage นะคะ damage พี วี พี นั่นเองนะอันนี้ก็เป็น damage พี วี พี เหมือนกันเนาะอ่าก็จะบวกเพิ่มเติมให้กับอ่าเจ้าตัวลิงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะสำหรับ rune เรื่องของ Friendship นะคะ Friendship อัพที่ หนึ่งร้อยสอง อยู่นะคะ หนึ่งร้อยเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยจะบวก Attack สามเปอร์เซ็นต์ Special Attack สามเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็จะมี เอช พี Cri Rate Cri Damage นั่นเองนะคะอ่าประมาณนี้นะ ตรง Potential Potential ตรงนี้เขายังไม่ได้อัพนะทุกคนเนาะก็เขาน่าจะเอามาลองดูก่อนว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมอะไรไหมนะคะ ส่วนเรื่องของชิปตรงนี้เขาจะใส่เป็น Healing นะคะ Healing ตรงนี้นะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มี Cri Rate นะคะ Control อันสีม่วงนี้ก็จะมีบล็อกแล้วก็ Attack แล้วก็ Cri Rate ด้วยนะคะ นี่ก็บวกป้องกันนะ Damage Reduction ด้วยก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของชิปนั่นเองนะ เรามาดูเรื่องของค่าความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ค่าความสัมพันธ์ของเจ้าตัวลิงไฟเนี่ยก็คือ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับช่องแรกเนาะก็จะมีเอนเต้นะคะแมกโมตานะแล้วก็ตัวธาตุไฟอีก สอง ตัวเนาะก็จะมีทั้งเมกาลิซดอน X ด้วยนะคะ ส่วนช่องที่ สอง เป็น เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ มีลูคาริโอนะระดับ A อีก สาม ตัวนั่นเองสำหรับช่องที่ สาม ก็จะเป็น Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์นะระดับ S ถึงตัวระดับ A หนึ่งตัว ส่วนช่องสุดท้ายเป็น Cri Rate นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์มีบาชาโมนะคะระดับ A อีก สอง ตัวระดับ B หนึ่ง ตัวนั่นเองนะเกือบประมาณนี้นะคะสำหรับการปั้นคร่าวๆของเจ้าตัวลิงไฟนั่นเองนะเรามาดูการแปลสกิลกันก่อนนะคะมาดูว่าเฮ้ยจะน่าสนใจขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะใครชอบก็เอาไปแลกได้เนาะก็สำหรับตัวนี้จะเป็นธาตุไฟแล้วก็ต่อสู้นั่นเองนะคะ มาดูที่สกิลหนึ่งกันบ้างสกิลหนึ่งเนี่ยจะเหวี่ยงหมัดเปลวเพลิง เพื่อโจมตีเป้าหมายแบบเดี่ยวนะคะ สร้างความเสียหาย Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะจากนั้นจะเพิ่ม Attack ให้กับตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง รอบนะสูงสุด สี่ ชั้นนั่นเองนะคะสำหรับสกิลแรกเนาะมาดูที่สกิลที่ สอง กันบ้างนะคะสกิลที่ สอง ของเจ้าตัวลิงไฟก็คือกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าและกลายเป็นวงล้อเปลวเพลิงนะคะ เพื่อชนกับเป้าหมายแบบเดียวเหมือนกันนะ สร้างความเสียหาย Attack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพิ่มการหลบหลีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง รอบนะ จะเพิ่มการหลบหลีกเพิ่มเติมอีก สี่เปอร์เซ็นต์สำหรับทุกความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะแล้วก็ขีดจำกัดบนของตัวลิงไฟเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ และเพิ่ม burn ให้กับเป้าหมาย สาม รอบนั่นเอง burn คือผลด้านลบสามารถซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ครั้งเลยนะ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะทำให้ Attack Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเริ่มทุกรอบนั่นเองนะคะสำหรับสกิลที่สองท่าต่อสู้แบบเดี่ยวเนาะมาดู ulti กันบ้างนะ ulti ก็เป็นแบบเดี่ยวเหมือนกันนะทุกคนก็เป็นธาตุไฟนั่นเองนะคะสำหรับ ulti ลิงไฟตกลงมาจากฟากฟ้าด้วยเปลวเพลิงที่ปกคลุมร่างกายเพื่อโจมตีเป้าหมายแบบเดี่ยวนะคะสร้างความเสียหาย Attack ห้าร้ อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงมากนะ แต่ถ้ากด ulti ปุ๊บเนี่ย เจ้าตัวลิงไฟจะมีข้อเสียคือสูญเสียพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มเปลวเพลิงให้กับเป้าหมายหนึ่งรอบ เปลวเพลิงเนี่ยผลด้านลบมีช่องโหว่ไฟเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กำจัดไม่ได้ไม่สามารถซ้อนได้นั่นเองเนาะ มันจะระเบิดหลังจาก turn ของเป้าหมายนะคะ และทำให้เกิดความเสียหาย Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ความเสียหายนี้สามารถติดคีได้ด้วยนะ จากนั้นจะถูกแปลงเป็นการเผาไหม้เป็นเวลาสองรอบ และจะระเบิดทันทีเมื่อเพิ่มเปลวไฟที่แผดเผาซ้ำนั่นเองนะคะสำหรับ ulti ของเจ้าตัวลิงไฟก็จะประมาณนี้นะ มาดู passive กันบ้างนะ passive ของลิงไฟก็คือ เอช พี ที่สูญเสียไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย มีความน่าจะเป็นของ เอช พี นะคะ ที่จะฟื้นคืนชีพด้วย เอช พี เต็มและเข้าสู่ Burning นะ Burning คือสภาพพิเศษความเร็วอัตราคีและก็คี damage เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ Max เอช พี ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก turn ก่อนดำเนินการนะคะ การต่อสู้ด้วยกำปั้นคู่โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ trigger เมื่อความเร็วของเจ้าตัวลิงไฟนี่สูงกว่าความเร็วเป้าหมาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับฝังวิญญาณนะคะ เมื่อการต่อสู้ด้วยกำปั้นผู้ทำงานเนี่ยโจมตีพิเศษด้วยทักษะ Special Attack เดียวกันจะถูกดำเนินการนั่นเองนะคะ คือ skill นี้เหมือนว่าถ้าแบบ เอช พี ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ น่าจะฟื้นฟูฟื้นคืนชีพได้นะทุกคนฟื้นคืนชีพทำให้เลือดกลับมาเต็มได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้เนาะอันนี้ก็แปลงงงๆเหมือนกันนะสำหรับ passive ดีกว่านี้การแปลที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะทุกคนนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแปล skill คร่าวๆของเจ้าตัวลิงไฟนะคะ แปลผิดเพี้ยนผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัวลิงไฟกันนะคะ ว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหนสำหรับตัวนี้นั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัวลิงไฟกันเลยนะคะ มาดูที่ skill แรกเป็นธาตุไฟนั่นเองนะคะโจมตีแบบเดี่ยว Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ Speed สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบนั่นเองนะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า ทุบสองทีนะคะ ติดคีย์ด้วยนะสำหรับ skill นี้ ตรงนี้นะคะ ด้านบนหัวลิงเนี่ย มันจะเป็นผลมาจาก rune นะคะ ทุกคนที่มันมีเครื่องหมายตรงนี้เนาะสำหรับ skill ที่สองเป็นท่าต่อสู้นะคะ แบบเดียว Attack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะปึ๊บหืมหมุนเนี่ยหมุนแล้วก็ลงทุบอีกทีนะสำหรับลิงไฟน่าสนใจไหมน่าปั้นไหมอยู่ที่การพิจารณาแต่ละคนแล้วกันเนาะถ้าชอบก็เอามาปั้นได้นะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องปั้นนะทุกคนเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางสำหรับการปั้นได้นะ มาดู ulti กันบ้าง ulti นี่ก็เป็นแบบเดี่ยวเนาะ Attack ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะปึ๊บอือหืออลังการอยู่นะเนี่ย แรงมากทุกคนถ้าตี ตีตายหนึ่งครั้งเหมือนอันนั้นเลยอะเหมือนตั๊กแตนฮัตซัมเลยทุกคน ตีหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะตีอีกรอบนึงนะ มามาดู skill หนึ่งกันนะคะทุกคนปึ๊บอ่าชกสองทีนะ นี่ชกสองที เหมือนถ้ามันตีตายอีกครั้งมันก็จะได้ตีต่อเนื่องอีกรอบนึงนะปึ๊บ นี่เป็นการ burn นะทุกคน ติดเผาไหม้นะสำหรับศัตรูนะ ถือว่า ulti ของแต่ละตัวนี่คืออลังการเหมือนกันนะทุกคน มา skill แรกไปปุ๊บ ใครอยากลองปั้นดูก็เอาไปปั้นกันได้นะทุกคน สามารถแลกได้เนาะในต้นคลิปที่เราพูดไปแล้วนะคะ ว่าหาจากที่ไหนได้บ้างสำหรับเศษ แล้วก็การอัพดาวของตัวนี้นั่นเอง ulti มาปุ๊บ อือหือ อย่างเท่ ติดไฟด้วยนะ skill ที่สองไปปุ๊บ ติดคีอันนี้ติดเผาไหม้ด้วย ติดคีไม่พอติดเผาไหม้อีกนะ เราหวังว่าเราจะไม่ตายตานี้ <laughs> อันนี้มาให้ดูเอฟเฟกต์เฉยๆนะ ถ้ามันตายก็ขอไว้ด้วยทุกคน อาจจะลงแบบด่านยากเกินไป ฆ่าปิกาจูก่อนเลยปึ๊บ เรามาดู damage กันนะฮะสำหรับ ulti ของตัวนี้ มา มาลุยกัน เหลืออีกสองตัวนะ นี่เห็นไหม อ่า passive ของมันคือแบบจะตายแล้วค่ะ เมื่อกี้อะเลือดเหลืออีกนิดนึงน่ะ เกินเลยครึ่งหลอดไปแล้วนะคะ ก็กลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับตัวลิงไฟ ถ้าอยากหามาปั้นก็หามาได้เลยนะ ถ้าแบบมาปั้นแล้วได้ครึ่งทางครึ่งหนึ่งแล้วมันไม่โอเคก็สามารถย่อยเอาไปของไปอัพตัวอื่นได้เนาะ ปึ๊บเรียบร้อย โอ้ damage เป็นล้านเลยอะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวลิงไฟ แล้วก็การแปลของ skill ของลิงไฟนั่นเองนะคะ ถ้าแปลผิดพลาดผิดเพี้ยนยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ใครอยากจะปั้นหามาปั้นได้เลยนะคะ ก็กิจกรรมมันจะใกล้จะหมดแล้วนะ ใครอยากยังไม่ได้แลกตัวนี้ก็สามารถแลกกันได้นะ ทุกคนสำหรับตัวลิงไฟเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเกมนี้คลิปสอนดาวน์โหลดก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ